ซูกินี่อันนี้นะครับก็เป็นของน้าของผมนะครับ ผมก็ไปช่วยเขานะครับ นะครับเขาปลูกไว้ข้างบนโน่นนะครับที่มี ที่มีกระท่อมเล็กๆนั่นนะครับ แล้วเขาก็แบ่งมาตรงนี้นะครับ ก็ไกลอยู่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนไม่ดีนะครับ ก็ลูกจะ มีนิ่มบ้างมี ไม่ค่อย ตรงลักษณะบ้างนะครับ ก็ขายไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูน้าผมที่เขา เขาเก็บอยู่นะครับที่ข้างบนนะครับ ก็เช้าวันนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลมเย็นมากนะครับตอนเช้านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับได้ห้ากล่องนะครับ ของน้านะครับไม่ใช่ของผมนะครับ ก็เหมือนฝนจะมานะครับเห็นฟ้ามืดๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีจริงนะครับ ฟ้ามืดแล้วก็มีฝนเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะตกหนักกว่านี้ก็ได้นะครับสักพักหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ต้อนรับทุกคนนะครับที่มาชมช่องนี้นะครับ วี เบิร์ดเดย์ ต้อนรับทุกคนนะครับ ก็พบกับผมตามเคยนะครับ วี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอากาศดีมากนะครับเมื่อเช้าก็ ไปช่วยคุณน้านะครับทำสุกินี่นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา ทำห้องนอนในกระท่อมให้เสร็จนะครับ เหมือนฝนจะมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เหมือน ฝนจะตกนะครับ ก็เมื่อเช้าฟ้าก็มืดๆไปแล้วนะครับ ฝนก็น่าจะมานะครับฝนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา ทำตรงนี้แหละครับ น่าจะทำด้วย ฟากนะครับเดี๋ยวผมไป หาฟากมานะครับแล้วก็ อีกอย่างนะครับผมก็จะเติม หลังคาให้มันลงต่ำหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยร่มนะครับ ก็จะมีลุงคุณตาของผมมาช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอต่อไปนะครับเพราะว่าตอนเช้านี้คุณตาไม่ว่างนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปตัด ต้นไผ่ก่อนนะครับ ที่จะทำเป็นนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ผมต้องไปตัดนะครับแต่ว่าเจอฝน ก็ดูอีกทีนะครับ ต้องรอฝนหยุดตกหรือว่าต้องไปเลยนะครับ โอเคครับไปชมคลิปวันนี้กันครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปตากไม้ไผ่นะครับ ก็มาดูผลไม้ในสวนนะครับ ว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ ก็หมดฤดูของสาลี่ไปแล้วนะครับ สาลี่ก็เหี่ยวแห้งไปนะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ลูกพลับเยอะมากนะครับ ก็ภาษาผมก็เขาเรียกว่าเลโคหมอนะครับ ช่วงนี้เยอะมากนะครับ ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เห็นลงในโซเชียลเยอะอยู่นะครับ ลงขายอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาลูกที่มันสุกกินนะครับ ก็นะครับ ลูกที่สุกนะครับ ก็จะออกสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ น่ากินนะครับ ส่วนลูกแบบนี้นะครับ ก็ยังสุกไม่ดีนะครับ แต่เขาจะทำเป็นอะไรนะ เขาจะไว้ดองนะครับ แล้วก็ทำให้มันมันหวานครับ ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ ถ้าใครดูช่องของพี่ยาฮานิ พาเดินเดินเขานะครับ เขาก็จะทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไปดูคลิปล่าสุดของพี่เขานะครับ เขามีทำรูปภาพด้วยนะครับ ก็ใครอยากดูก็ไปชมกันนะครับ ช่องยาฮานิพาเดินเขานะครับ สำหรับผมตอนนี้ก็หาลูกสุก ที่สุกสีแดงแบบนี้นะครับ มากินก่อนนะครับ เพราะว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ธรรมชาติดีนะครับ เดี๋ยว จะมาบอกรสชาติให้ดูนะครับ ว่า อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บกินก่อนนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ ผมเก็บมาสี่ลูกนะครับ ได้มาสี่ลูกนะครับ ก็น่ากินอยู่นะครับ แบบนี้ครับ ก็แกะเปลือกออกนะครับ แล้วกินข้างในนะครับ กินข้างในนะครับ รสชาติดีมากนะครับ หวานมากนะครับ นุ่มๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดไผ่แล้วนะครับ ก็ผมไม่ได้ไปตัดไผ่ที่ไหนอื่นไกลนะครับ ก็แถวนานี่นะครับ อ่า ไผ่กองนั้นแหละครับ ผมนะครับมัดไว้หลายจุดนะครับ ก็การไม่ให้ มันกระดุกกระดิกนะครับ เพราะว่าไผ่เวลาเราแบกนี่มันจะขยับป้านป้านเยอะมากนะครับ ก็มัดไว้หลายจุดให้แน่นเลยนะครับ ชูอย่างนี้ เมื่อกี้นะครับ คุณลุงก็เขาคุณลุงคนหนึ่งนะครับ เขามา มาเลี้ยงควายนะครับ ก็ควายของเขาสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็กลับไปแล้วนะครับ เพราะว่า ต้องไปดูควายของเขานะครับ ถ้าไม่ไปตอนนี้ก็ ควายอาจจะหายไปก็ได้นะครับ ฝนตกอะไรยังไงนะครับ ต้องดูแลตลอดนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอกับฝนนะครับ ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ก็กระท่อมเล็กๆผมอันนี้ก็ไม่ค่อยร่มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พออยู่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะต่อเติมตรงนี้แหละครับ ให้มันยาวลงหน่อยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะกลับไปกินข้าวก่อนนะครับ หิวข้าวมากนะครับ เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ก็ไม่สะดวกที่จะทำกับข้าวที่นี่นะครับ เพราะว่าผมยังทำตรงนี้ไม่เสร็จนะครับ ครับผม เดี๋ยวตอนบ่ายฝนน่าจะหยุดตกนะครับ เดี๋ยวผมมาครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับ ก็เมื่อวานนะครับ ผมก็ ทำไม่เสร็จนะครับ ลุงผมมาทำต่อนะครับ ผมแค่ตัดไผ่ให้ลุงนะครับ ก็อันนี้แหละครับที่คุณตาคุณยายกับผมนะครับ มาทำต่อ ต่อเติมนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยร่มนะครับ นี่นะครับต่อเติมตรงนี้แหละครับ อืม สองข้างนะครับ ก็กว้างขึ้นหน่อยนะครับ ก็ดูก็ดูกว้างขึ้นหน่อยนะครับ อืม มีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เขาจะห้อย ควายตะล่องตะแลงเนี่ยนะครับ ทำไว้เป็นโมเดล คุณตาของผมทำให้นะครับ ก็เหลือตรงนี้นะครับที่ยังไม่ล่มดีนะครับ ข้างนี้นะครับ นี่นะครับเพราะว่า ฝนตกยังเปียกอยู่เลยนะครับ ผมว่าวันนี้จะมาทำต่อนะครับ ก็ดูจากที่ คุณลุงทำแล้วนะครับไม่น่าจะยากนะครับ เขาแค่ต่อไม้ไผ่มาลงมานะครับ แล้วก็ มัดไว้แค่นี้แหละครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ ก็ดูดูแล้วไม่น่าจะทำยากนะครับ ไม้ไผ่ก็ยังเหลืออยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาต่อเติมตรงนี้นะครับ ตากับยายมาทำตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับผมไม่ได้ทำครับก็ฝนตกผมว่าจะหยุดหน่อย แล้วก็ทั้งสองคนไปเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ ขยันจริงๆเลยนะครับ มาทำตรงนี้แล้วก็หลังคาต่อเติม สองที่ วันนี้ผมก็จะมาทำเองนะครับที่หนึ่ง ข้างหน้านี้นะครับครับไปเริ่มกันเลยครับ อ๋อ บ้าขี้โอ้กันมือบ้า ครับ หลังจากที่ผมทำโครงอันนี้ไปนะครับ ผมก็มีความคิดใหม่นะครับ คือว่าผมอยากให้ตรงนี้ร่มเลยนะครับ บันไดแถวบันไดแถวนี้นะครับ ร่มเลยนะครับ ก็ต้องหาอุปกรณ์หรืออะไรเพิ่มนะครับ ก็ผมก็ทำไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องให้คุณลุงผมช่วยคิดนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อยากให้ตรงตรงนี้เนี่ยแถวนี้ร่มหมดเลยนะครับ ตรงบันไดด้วยนะครับ อืม ตอนนี้ฝนก็มาพอดีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ มีคุณลุงคนหนึ่งครับมาเลี้ยงเลี้ยงควายปกตินะครับ ดีมากนะครับ เพราะว่าจะได้กินหญ้าแถวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำบ้านหลังเล็กๆเสร็จนะครับ ผมก็จะมาปลูกพืชผักแถวนี้แหละครับ ให้น่าอยู่นะครับ ปลูกดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนใจครับ ก็วีเบอร์เดย์นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับ ทำอะไรก็สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็เปลี่ยนใจเปลี่ยนโน่นนะครับ ก็ครับบอกแล้วตรงนี้ตอนแรกเป็นแค่ศาลานะครับ ตอนนี้ก็จะทำเป็นบ้านแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปบันเทิงบันเทิงนะครับ เปลี่ยนใจก็ทำใหม่นะครับ ต่อเติมนะครับ ไม่ใช่ทำใหม่นะครับ อยากได้ให้ดีๆก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จะให้ลุงให้จะให้คุณตาของผมมาช่วยคิดนะครับว่าจะต่อเติมยังไงให้ตรงนี้ร่มนะครับ ตรงนี้ร่มเลยนะครับ บันไดด้วยนะครับ ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มนะครับ ครับก็เสร็จไปประมาณหนึ่งนะครับ ก็น่าอยู่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาเคลียร์ทำความสะอาดอะไรต่างๆอีก โอเคนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนใจนะครับ ก็ทำอะไรก็ แบบนี้แหละครับ ถ้าอยากได้ให้ดีก็เออตอนคิดอาจจะคิดแบบหนึ่งครับตอนทำก็อาจจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนใจกับทางทานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมาทำอะไรต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมคลิปจนจบนะครับ ก็ลาทุกคนตรงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ